ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
หลุดเอกสารลับกองทัพเสนอสมช.ด่วนใช้สองมาตรการเด็ดสุดอึ้งจัดการเขมรก่อนนายกรีบโทรคุยฮุนเซนรัฐบาลตีตก น่าสนใจมากนั่นก็คือไทม์ไลน์ค่ะทำไมเราถึงไม่มีการสั่งตัดน้ำตัดไฟทั้งที่กองทัพยื่นขอให้ดำเนินการไปแล้วสองมาตรการที่จะทำให้เขมรดิ้นแน่ เรียกได้ว่าต้องลุ้นกันทุกวันค่ะสำหรับมาตรการต่างๆที่ทางฝั่งกองทัพเนี่ยนำมาบีบใช้กับประเทศกัมพูชานะคะเพราะว่าเป็นการเพิ่มระดับไปทีละขั้นทีละขั้นซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด ค่ะด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งคาดว่าจะมีการยกระดับมาตรการเป็นรูปแบบใกล้เคียงกับมาตรการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็มีมาตรการตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟและก็น้ำมันบริเวณชายแดนไทยเมียนมาโดยก่อนหน้านี้นะคะในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะทางด้านของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีก็โพสต์ Facebook เอาไว้อย่างน่าสนใจค่ะถึงประเด็นว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่ตัดน้ำตัดไฟตามข้อเสนอของกองทัพมีรายละเอียดบอกว่าแน่ใจหรือว่าเขมรไม่ได้ใช้ไฟฟ้าและเน็ตจากไทยถ้าจำกันได้ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้สองพ่อลูกตระกูลฮุนออกมาโวยวายว่าจะตัดไฟฟ้าและตัดเน็ตจากไทยโดยคุยโวว่ากัมพูชาพึ่งพาตัวเองได้ซึ่งเรื่องนี้มีที่มาจากมีรายงานว่าฝ่ายความมั่นคงเสนอให้สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.มีมติให้ตัดไฟฟ้าและเน็ตเพื่อปราบปรามแก๊งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งเขมรในวันที่ เก้า มิถุนายนเพื่อเข้าประชุมสมช.สิบหก มิถุนายนสงสัยเรื่องนี้เข้าหูสองพ่อลูกตระกูลฮุนก็เลยออกมาโวยวายในวันที่ สิบสอง มิถุนายนและก็วันที่ สิบสาม มิถุนายนนายกไทยใจเขมรออกมาพูดผ่านสื่อว่ายังไม่ได้ตัดไฟฟ้าและเน็ตเป็นเพียงแผนการวันที่ สิบห้า มิถุนายนนายกไทยใจเขมรก็ได้คุยโทรศัพท์กับฮุนเซนแต่ว่ามีคลิปเสียงถูกปล่อยในวันที่ สิบแปด มิถุนายนตามสาระที่ได้ทราบกันไปพร้อมที่จะจัดให้ตามที่ฮุนเซนต้องการแถมท้ายด้วยว่าจะให้เป็นหรือไม่เป็นข่าวก็ได้โดยเฉพาะถ้าคุยกันสองคนข่าวไม่รั่วอยู่แล้วสังเกตดูวันรุ่งขึ้น สิบหก มิถุนายนสั่งยกเลิกการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งจะต้องพิจารณาเรื่องตัดไฟฟ้าและเน็ตแต่ว่าดันไปตั้งทีม thailand แทนซึ่งไม่มีกฎหมายรองรับคำถามก็คือในเมื่อสองพ่อลูกตระกูลฮุนประกาศไม่ใช้ไฟฟ้าและเน็ตจากไทยทำไมไม่ประชุมสมช.
เพื่อดำเนินการตัดไฟฟ้าและเน็ตจากฝั่งไทยด้วยแบบนี้กัมพูชาอาจจะยังใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทยแต่สร้างภาพตีกินทำไมรัฐบาลจึงไม่จัดการเรื่องนี้ซึ่งรายละเอียดของเอกสารตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจค่ะโดยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมาทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กค่ะผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าเผยฝ่ายความมั่นคงเคยเสนอสมช.ยกระดับมาตรการตัดไฟตัดเน็ตสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติบ่อนคาสิโนหวังเสริมมาตรการคุมเข้มด่านของทบแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน หกแปด แต่ว่ายังไม่มีการเรียกประชุมด่วนสมช.จนฝ่ายเขมรเป็นฝ่ายประกาศเลิกซื้อไฟเน็ตจากทางฝั่งไทยซะก่อนมีรายงานว่าเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน หกแปด ฝ่ายความมั่นคงก็ส่งหนังสือเรื่องขอนำเรื่องมาตรการยกระดับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.โดยอ้างถึงมติสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันที่ หก มิถุนายน หกแปด ที่มอบหมายให้กองทัพบกและกองทัพเรือดำเนินการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเป็นมาตรการทางสันติวิธีในการกดดันกัมพูชาที่ใช้กำลังทหารลุกล้ำอธิปไตยของไทยและศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นหน่วยงานมีหน้าที่ในการเร่งรัดกำกับดูแลตรวจสอบติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการและองค์การต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขภัยคุกคามข้ามแดนกับประเทศเพื่อนบ้านตามนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และยุทธศาสตร์เฉพาะเรื่องรวมถึงประสานความร่วมมือจากหน่วยงานรัฐได้ติดตามและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีการค้ามนุษย์และบ่อนการพนันในกัมพูชาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาร่วมกันจึงขอเสนอให้สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติได้กรุณาเสนอมาตรการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีการค้ามนุษย์และบ่อนการพนันในกัมพูชาเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยเร่งด่วนดังนี้ หนึ่ง แจ้งให้ฝ่ายกัมพูชาเร่งรัดปราบปรามผู้ก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ในทุกพื้นที่ในทันทีจับกุมและบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำความผิดรวมถึงผู้สนับสนุนทั้งหมด สอง ยกระดับมาตรการป้องกันและปราบปรามเช่นการตัดกระแสไฟฟ้าการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นบ่อนการพนันและก็สแกมเมอร์การควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์ที่อาจจะนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆจึงเสนอมาเพื่อกรุณาพิจารณาและดำเนินการต่อไป
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก ที แอล บาย TSUYOI
ครับสถานการณ์บริเวณตะเข็บชายแดนไทยตอนนี้ค่อนข้างที่จะตรึงเครียดพอสมควรเพราะว่าทางฝั่งของเขมรเขาก็ไม่ยอมที่จะถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณช่องบกสามเหลี่ยมมรกตนะครับ แล้วก็คำพูดสุดท้ายที่ทางฝั่งของทหารเขมรเขาพูดก็บอกว่าเออต่อไปถ้ามันมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก ก็ต้องยิงกันว่า
ด่วนชายแดนระอุ ทหารเขมรหลุดปากลั่นจะยิงทหารไทยส่อเจตนาชัด รู้แล้วนักรบกล้าเดินสายทหารเขมรโวยวายจนงอ เปิดปมเหตุ คลิปทหารไทยเขมรหวิดปะทะกัน ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องนนนาวิน อดีตทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะ เปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรว่ากำลังดุเดือดขึ้นอย่างมาก หลังจากที่ฝั่งไทยและกัมพูชามีมาตรการในการตอบโต้บีบกันไปมา บางช่วงค่ะบอกว่าตอนนี้ชายแดนไทยกัมพูชาทหารตรึงกำลังสอกเขาปะทะกัน ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างตึงเครียดพอสมควร ทหารไทยและทหารกัมพูชาตรึงกำลังกันอยู่ทั้งในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรีตราด ส่วนสถานการณ์ตามแนวชายแดนอีสานใต้ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ก็มีปัญหาและมีประเด็นข้อขัดแย้งเกิดขึ้น พร้อมกับมีการเปิดเผยว่า มาตรการปิดด่านไม่ว่าจะเป็นด่านถาวรหรือว่าด่านชั่วคราว เมื่อวานได้มีการปิดด่านช่องสายตะกู อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ และวันนี้มีการปิดด่านที่พรมแดนช่องอ่านม้า หรือว่า จุดผ่อนปรนการค้าช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งสาเหตุของการปิดด่านก็มาจากข้อมูลเชิงลึกพบว่ากองบัญชาการกองทัพภาคที่สองที่เขาตรวจพบทางฝั่งกัมพูชาได้มีการเคลื่อนกำลังทหารและยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากและมีการประเมินสถานการณ์ไว้ว่าถ้าเกิดการสู้รบกันประชาชนในพื้นที่จะได้รับผลกระทบเลยมีการเตรียมการเบื้องต้นและมีการสั่งปิดด่านซะเพื่อให้เหลือเพียงเจ้าหน้าที่ทหารราบทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ในพื้นที่ซึ่งก็จะทำให้ง่ายต่อการปฏิบัติการส่วนประชาชนในพื้นที่ตอนนี้ก็เริ่มมีการเคลื่อนย้ายคนแก่คนชราหรือว่าผู้ป่วยที่เคลื่อนย้ายได้ช้าทำการเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยแล้วและส่วนหนึ่งก็ให้ประชาชนในพื้นที่ค่ะมีการเก็บของสัมภาระต่างๆบรรจุไว้เมื่อเกิดเหตุมีเสียงสัญญาณเตือนก็จะได้ทำการเคลื่อนย้ายโดยทันทีและยิ่งทางด้านของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชามีการสั่งปิดด่านบ้างผนวกกับวันนี้ตรวจพบว่ามันมีการเคลื่อนย้ายกำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาใกล้กับตะเข็บชายแดนเยอะมากซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเคลื่อนย้ายเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ตอนหลังๆพบว่ามีการเคลื่อนย้ายหน่วยรบพิเศษเข้ามาและมีการเคลื่อนกองกำลังองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนหรือที่เราเคยได้ยินชื่อหน่วยนี้ว่าหน่วยพยัคฆ์บินได้มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนกำลังเข้ามาซึ่งก็เป็นหน่วยค่ะที่ถูกฝึกจากหน่วยรบพิเศษของไทยทำนองลูกศิษย์จะมาล้มอาจารย์ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้นโดยที่ช่องสายตะกูช่องโอบกช่องจันแดงตามแนวนี้ทหารเขมรก็มีการเคลื่อนกำลังเข้ามาทหารไทยจึงต้องมีการไปตรึงกำลังยันอยู่ส่วนที่ปราสาทตาเมือนทมตอนนี้ยังมีทหารกัมพูชาขึ้นมาแต่ว่าด้านล่างพ้นจากอาณาเขตของประเทศไทยกองกำลังทหารของเขมรรวมทั้งหน่วยรบพิเศษเขมรมีการไปวางกำลังพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นรถถังปืนใหญ่ซึ่งทำให้แม่ทัพภาคที่สองไม่สบายใจจึงได้มีการสั่งให้ปิดช่องด่านชายแดนหลายๆช่องซึ่งต่อไปก็คงจะไม่พ้นช่องสงำพร้อมกับมีการโยงไปว่าอาจจะต้องมีการปิดด่านช่องจอมด้วยและก็บอกอีกว่าอ่านมาเนินเจ็ดสี่ห้าเขมรยังไม่ยอมถอยออกไปที่ช่องบกสามเหลี่ยมมรกตเขมรก็ยังไม่ยอมถอยคิดได้อย่างเดียวเลยว่ามันพร้อมที่จะรบกับไทยแน่นอนซึ่งเรื่องนี้ฝ่ายแม่ทัพฝ่ายต่างๆก็มีการวางแผนเพราะฉะนั้นมันเลยนำมาสู่ความจำเป็นในการที่จะต้องปิดด่านนั่นเองและหลังจากที่ไทยปิดด่านทั้งหมดตรงนี้แหละมันน่าจะถึงวาระของการปฏิบัติการทิ้งบอมกันหรือไม่ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เครียดไหมค่อนข้างที่จะตึงเครียดเยอะเหมือนกันพร้อมกับมีการเปิดเผยว่าการเคลื่อนไหวค่ะของกองกำลังเขมรนั้นเรียกว่าพรึบตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา และก็ยังเกิดเหตุขึ้นหลายครั้งเช่นชายแดนค่ะที่ติดกับจังหวัดตราดเมื่อสองวันที่แล้วก็เกิดการปะทะกันแต่ไม่ทราบว่าเขมรปะทะกับฝ่ายใดแต่มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งทำให้ทหารพรานหน่วยนาวิกโยธินสังกัดกองทัพเรือของฝ่ายไทยตื่นตระหนกจากนั้นก็มีการเตรียมพร้อมนอกจากนี้ค่ะอดีตทหารพรานยังมีการเล่าอีกว่าตอนนี้ทหารไทยที่ลาดตระเวนในผืนป่าฝั่งเขมรก็ทำเหมือนกันแต่ตอนนี้มีหลายคลิปเริ่มหลุดออกมาซึ่งบรรยากาศทหารไทยกับเขมรมันไม่เหมือนเดิมแล้วส่วนมากมีแต่ขัดแย้งกันเราขยับเข้าไปใกล้ชายแดนทหารเขมรมันก็รอท่าอยู่เจอทหารไทยมันก็มีการอ้างพื้นที่ตรงนั้นเป็นของมันตอนนี้ที่ปราสาทโดนตรวนปราสาทเขาพระวิหารภูผาหมอกอานม้าโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแนวตะเข็บเหล่านี้ทหารเขมรมีการหลุดพูดออกมาว่าทางที่เคยเดินทางที่เคยไปก็ไปไม่ได้มันก็คงต้องปะทะกันจนกลายเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงทั้งหมดและล่าสุดค่ะยังมีการออกมาเล่าถึงคลิปเหตุการณ์ที่ทหารไทยหวิดปะทะกับทหารเขมรว่าเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่บริเวณเนินสามเก้าหนึ่งอยู่ใกล้กับปราสาทโดนตรวนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแหล่งข่าวในพื้นที่บอกว่าได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้จัดกำลังพลร้อยรอคือทหารราบรวมกับทหารพรานนักรบชุดดำจากกลุ่มทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ให้ออกลาดตระเวนพื้นที่รอบๆใกล้กับปราสาทโดนตรวนระหว่างนั้นก็ตรวจพบว่ากองกำลังทหารเขมรหลายนายประมาณหนึ่งชุดปฏิบัติการพร้อมอาวุธครบมือไม่ว่าจะเป็นอากาจรวด อาร์ พี จี ปืนกลมีการเดินลัดเลาะชายป่าเข้ามาทหารไทยจึงมีการส่งสัญญาณให้หยุดก็เกิดการพูดคุยกันว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตของประเทศไทยห้ามทหารเขมรเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่แถบนี้แต่แทนที่ทหารเขมรจะเข้าใจค่ะกับมีการออกอาการทันทีเอะอะโวยวายว่าทหารเขมรเคยเดินแถวนี้อยู่เป็นประจำทำไมวันนี้จะเดินไม่ได้ทำไมไม่ให้เข้าไปทหารเขมรก็ออกอาการหัวเสียใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพและคำพูดสุดท้ายที่ทหารเขมรค่ะมีการพูดขู่ใส่ทหารไทยก็คือเออถ้าต่อไปมันมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกก็ต้องยิงกันซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็มีการรายงานไปที่กองกำลังสุรานารีผบ.กองกำลังสุรานารีก็คงจะมีการรายงานไปที่แม่ทัพภาคที่สองและคาดว่าเหตุการณ์นี้ค่ะจึงนำไปสู่ที่ทางแม่ทัพภาคที่สองมีการสั่งปิดด่านช่องสายตะกูตอบโต้แม้ว่าราชการพยายามที่จะรายงานว่าสถานการณ์ไม่ตึงเครียดแต่จากข้อมูลในพื้นที่ตอนนี้มันตึงเครียดไม่งั้นแม่ทัพภาคที่สองคงจะไม่ห้ามคนไทยไปเก็บเห็ดไปหาไข่มดแดงในป่าโดยตอนนี้เขาห้ามเลยเด็ดขาดดังนั้นประชาชนตามตะเข็บชายแดนก็ควรจะฟังด้วยเพราะชาวบ้านอาจจะถูกทหารเขมรจับไปเป็นตัวประกันซึ่งก็มีภาพชัดเจนว่าตอนนี้ทหารเขมรค่ะมีการลาดตระเวนรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ